เดี๋ยวนี้มีกฎหมายการทวงหนี้มาว่าให้ทวงได้แค่วันละหนึ่งครั้ง แล้วอย่างนี้จะทำยังไงให้ได้เงินของเรากลับคืนมาเร็วๆ ก็ต้องใช้ตัวช่วยเป็นคาถาทวงหนี้ค่ะ ให้ลูกหนี้นำเงินมาจ่ายคืนเร็วๆ เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์มาจากพระธรรมบทอรรถกถา หลายคนท่องมาแล้วได้เงินคืน ใครไม่เชื่อต้องลอง โดยการตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาดังนี้ อปินุหานุกาสันตา มุขันจะปริสุสติ โอละมามะนะปาเลมะ ปูระเตวะมะโหทะทีติ คาถานี้ยังใช้ได้กับคนที่ทำของหายหายยังไงก็หาไม่เจอ ก็ท่องคาถาบทนี้ได้ เมื่อท่องจบแล้วให้นึกถึงหน้าลูกหนี้หรือของที่เราต้องการหาให้เจอ พร้อมทั้งเพ่งจิตอธิษฐาน เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราได้เงินและได้ของกลับคืนมาค่ะ ฝากกดติดตามกดหัว